ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักเรียนโรงเรียนโนนไทยอีกเช่นเคย นักเรียนถามว่า พระคุณเจ้า ไหนเขาว่าทำดี ไม่หวังสิ่งตอบแทนแล้วทำไมคนเราทำดีเพื่อเอาบุญ ที่เขาว่าทำดีแล้วได้ดีมันจริงไหมครับ คือการว่าทำอะไรไม่หวังผลตอบแทนน่ะเป็นการพูดเอาเฉยๆเดี๋ยวคนเราสร้างเหตุโดยไม่หวังผลให้ทำอะไร อ่านหนังสืออย่างน้อยเราก็ต้องการความรู้ ต้องการสอบได้ เดี๋ยวเดินไปที่ใดที่หนึ่งเราก็ต้องมีเป้าหมาย ทำงานทุกอย่างมันต้องมีผลที่เกิดขึ้นจากการทำงานอ่ะทำงานไม่ได้ผลอะไรทำทำไม มันเป็นการพูดโดยไม่ได้คิดอะไร ในกรณีส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเน้นหนักไปในเรื่องการให้ทาน ในลักษณะสงเคราะห์อนุเคราะห์คน ว่ายังไม่หวังผลตอบแทนอะไรจากเขา เราก็ได้ทำบุญนั่นแหละบุญมันก็เกิดขึ้นภายในใจเราแล้ว มันมีผลมีความสุขแก่เราได้แล้ว มันเกิดผลแล้วนะฮะ หรือการทำดีมันก็ได้ดี ทำดีก็ได้ทำดีได้เป็นคนดีแล้วก็มีความสุข มันก็จะ ผลบุญที่ เขาว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ย โดยเฉพาะที่นักเรียนถาม ก็คือในกรณีของการทำดีได้ดีเนี่ย มันก็เห็นกันจะ เราดูง่ายๆเรายิ้มกับเขาเขาก็ยิ้มกับเราเราไหว้เขาเขาก็ไหว้เราเราดีกับเขาเขาก็ดีกับเราเราช่วยเขาเขาก็ช่วยเรา คือพวกนี้มันเป็นกิริยาปฏิกิริยาที่เราเห็นกันอยู่ใน ชีวิตประจำวันหรือทุกวันนะฮะถ้าเราลองสังเกตให้ดีนะ เราทำบุญทุกวันเราได้ผลของบุญทุกวัน เรามีความสุขเรามีความทุกข์ทุกวันแสดงว่าเราก็มีผลบุญผลบาปอยู่ทุกวัน แล้วเกิดขึ้นมาจากเหตุก็คือการทำบุญทำบาปของเราเองไม่ได้เกิดขึ้นมาจากเรื่องอื่น ข้อต่อไปถามว่า ผมอยากทราบว่าบุญหมายถึงอะไร การนั่งสมาธิแบบกระวนกระวายจะได้สมาธิไหม บุญหมายถึงการชำระล้างความชั่วอย่างหนึ่งหมายถึงความสุขอย่างหนึ่ง อะไรก็ได้จะทำก็ได้จะพูดก็ได้จะคิดก็ได้ ทีนี้ถ้าหากว่า นั่งสมาธิยังกระวนกระวายมันยังไม่ได้สมาธินะฮะ มันก็ต้องนั่งต่อไปจนดับความกระวนกระวายจิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิมันจึงจะเป็นสมาธิ พอสมาธิก็บอกอยู่แล้วว่าจิตที่ตั้งมั่น แต่ว่าอยากทราบว่าทำบุญแบบไหนจะได้บุญมาก เคยบุญมากเนี่ย มันก็อยู่ที่อะไรล่ะ อยู่ที่ลดกิเลสได้มาก เช่นสมมติว่าเมตตากับการให้ทานเนี่ยเมตตาได้บุญมากกว่า หรือเมตตากับการชี้แนะในทางที่ถูกต้องให้แก่คนอื่นเนี่ยการชี้แนะได้บุญมากกว่า เพราะว่า พระเจ้าทรงแสดงว่าการให้ธรรมะนี่ชนะการให้ทั้งปวง แต่การวัดกันในเรื่องเหล่านี้จริงๆแล้วมันก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะบุญเนี่ยมันก็เทียบเคียง ก็คล้ายๆกับสูงต่ำนะฮะสูงต่ำดำขาวเอาอะไรไปเทียบกับอะไร พระบุญก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงโน้นนะจนถึงอรูปฌาน แล้วก็เข้าสู่กระแสของอริยมรรค นะคนที่ทิ้งบุญจริงๆเนี่ยมีเฉพาะพระอรหันต์นั้น คำถามว่ามีบุญมากเนี่ยมันเอาเฉพาะสามัญชนเถอะเอาเฉพาะธรรมดาธรรมดาเนี่ย มีการ สงเคราะห์อนุเคราะห์บุคคลอื่น มีการรู้จักการให้อภัย แล้วก็พูดจาชี้แจงแนะนำให้เหตุให้ผลกันในทางที่ถูกที่ควร นะก็เรียกว่าให้ธรรมะเป็นทานคือให้ความรู้ให้หลักการที่ถูกต้องให้เหตุผลที่ถูกต้องแก่คนอื่น เอาแบบง่ายๆอย่างเงี้ยพยายามทำให้ได้ แล้วก็ในฐานะที่เป็นลูกก็ มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ท่านเลี้ยงมาแล้วเราก็เลี้ยงท่านตอบ ช่วยเหลือในกิจการงานของท่าน ดำรงสกุล ทำตนให้เหมาะสมแก่การเป็นทายาทของสกุล แล้วเมื่อท่านจากไปก็ทำบุญอุทิศกุศลส่งไปให้ เอาระดับนี้ไปก่อนนะ แต่จะเอาระดับสูงสุดมันไปนู่นไปเลย มันพูดได้แต่เราทำยังไม่ถึงเอาเฉพาะที่ทำไม่ได้ไปก่อน ข้อต่อไปถามว่า ผมอยากทราบว่าถ้ายุงมากัดเราแล้วเราตบจะบาปหรือไม่นะถ้าตบยุงก็ตายตายก็บาปนะ คือมาคิดง่ายๆนะ คือยุงเนี่ยเข้ามากัดเนี่ยเขา คิดว่าเราเป็นอาหารแล้วเขาก็มาขออิ่มเดียว เลือดเรานิดเดียวถ้าไม่พอใจจะบริจาคเราก็เป่าไล่เข้าไป แต่เทียบเคียงก็เหมือนกับเราไปขอข้าวเขากินมื้อหนึ่ง แล้วเขาก็เลี้ยงดูเราอย่างดีเลยอาหารอย่างดีเลยกินเสร็จเขาฆ่าเราตายเนี่ยมัน ยุติธรรมหรือเปล่า เพราะยุงกัดเราไม่ปรารถนาให้กัดเราก็ไล่เขาไปได้ แต่อย่าถึงก็ตบ ตบมันก็บาป ทำลายชีวิตชีวิตคือชีวิตนะครับ เพียงแต่ว่าสัตว์มันมีคุณน้อย เจตนาการตบยุงก็ไม่เจตนาแรงความพยายามก็ไม่มากบาปจึงไม่มาก แต่ถามว่าบาปหรือไม่เนี่ยนักเรียนถามว่าบาปหรือไม่เนี่ยมันก็ตอบว่าบาป ความรักของแต่ละคนเหมือนกันไหมครับมันไม่เหมือนกันหรอก รักมากรักน้อยรักในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งมันหลายๆเรื่อง เอานิยายไม่ได้แต่ว่าควรมองความรักฉันเพื่อนนะ รักฉันเพื่อนฉันญาติฉันพี่ฉันน้องเนี่ยฉันพี่ฉันน้องอ่ะดีที่สุด รักกันฉันพี่น้อง เพราะในแง่ของความเป็นจริงแล้วก็ คนที่เสมอกันกับเราเนี่ยอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเราเนี่ยมันก็เหมือนกับเพื่อน อายุเหนือกว่าเรามันก็รุ่นพี่ขึ้นไป รุ่นพี่รุ่นน้ารุ่นอารุ่นป้ารุ่น ลุงรุ่นอะไรต่ออะไรขึ้นเรื่อยๆ ต่ำมากว่านั้นก็รุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนส่วนมากก็แค่รุ่นเหลนนั่นเอง แล้วก็มีความรู้สึกเป็นญาติพี่น้องกัน แต่ลองสังเกตว่าเหตุการณ์ คลื่นสึนามิที่เกิดขึ้นใน6จังหวัดภาคใต้แล้วก็หนักอยู่4จังหวัดเนี่ย มันแสดงเห็นว่าคนไทยมีความสำนึกถึงความเป็นพี่เป็นน้องที่รุนแรง พอเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยพวกแถวจังหวัดใกล้ๆพวกอำเภอใกล้ๆที่ไม่โดนคลื่นเนี่ยเขาก็ไปช่วยกันแล้ว แต่ตามปกติก็ไม่เป็นข่าว เพราะกิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมปกติคือช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยปกติ แสดงให้เห็นว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย เวลาประสบภัยอันตรายเราจะไม่ทอดทิ้งกัน แล้วก็อยู่ร่วมกันด้วยความอบอุ่น ถ้าหากว่า มองอีกแนวหนึ่งก็คือเป็นมิตรก็ได้นะเป็นมิตรก็ได้ เป็นมิตรก็เหมือนกับพี่น้อง ก็ต่อไปก็ถามว่า สวรรค์มีกี่ชั้น มีชั้นอะไรบ้าง ต้องทำอย่างไรจึงได้ขึ้นสวรรค์ สวรรค์นี่ที่เขานับไว้ใน6ชั้นเนี่ยครับ ก็ถามว่า มีชั้นอะไรบ้าง ก็เรียกว่าชั้นจาตุมาราชชั้นดาวดึงส์ชั้นยามชั้นดุสิตชั้นนิมมานดีชั้นปรินิมิตวสวัสดี ถามว่าทำยังไงจะได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยเอาอย่างนี้แหละ เอาการให้ทานรักษาศีลเอาสองข้อเนี่ยได้แล้ว พูดง่ายรักษาศีลห้าเนี่ย ทำยังไงรักษาศีลห้า แล้วก็พัฒนาศีลไปจนเป็นคนมีเมตตา มีการเลี้ยงชีพในทางที่ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ไปซ้ำซ้อนในทางเพศ แล้วก็ไม่โกหกหลอกลวง แล้วก็มีสติในการทำการพูดการคิดเอาอย่างเงี้ยเอาห้าข้อนี้ให้ได้ ไปเยอะๆแล้วนะปิดประตูนรกได้แล้ว แต่เราทำได้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะอย่างที่บอกไว้ในวันก่อนว่าจิตก่อนจะดับเนี่ยมันมีความสำคัญ ถ้าจิตเราเกิดขุ่นขึ้นมาก่อนจะดับ โอกาสจะตกนรกมีง่าย เพราะฉะนั้นต้องพยายามทำจิตให้มันผ่องใสอยู่เรื่อยๆสบายใจคนที่สบายใจเนี่ย ใจผ่องใสเรื่อยๆโอกาสที่จะขึ้นสวรรค์มันก็มีได้ ถามว่าอสุรกายมีจริงหรือไม่ก็มีจริงนะ เป็นชีวิตอีกมิติหนึ่ง พวกอสุรกายเนี่ยที่จริงก็เป็นเทพชั้นต่ำเป็นเทพอย่างหนึ่งก็เรียกอมนุษย์คือไม่ใช่มนุษย์แต่ว่าไม่ใช่ถึงกับเทวดาทีเดียว เรียกอสุรกาย อยู่ในจำพวกอบายเหมือนกัน พวกเครือเดียวกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ยพวกเรียกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก ถามว่า ถ้ามีคนมาหาเรื่องเราก่อนเราจะทำยังไงก็เฉยๆ ก็รู้เขาหาเรื่องเราก็ไม่ไปหากับเขาก็จบไปยุ่งกับเขาทำไมเรา คือเราจะเห็นว่าถ้าเขาดีเราก็ดีตอบ ถ้าเขาไม่ดีไม่จำเป็นที่จะต้องไปไม่ดีตอบ เราก็เฉยๆ ถอยห่างไป หลีกหนีไป นะไม่ไปวุ่นวายไม่ต่อล้อต่อเถียงก็จะแซวก็จะท้าทาย ด่าทออะไรก็ปล่อยเข้าไป โลกนิตเนี่ยก็สอนไว้แต่เรานึกในใจนะอย่าเอาไปพูดกับเขาคือนึกไว้ในใจ โลกนิตเขาสอนไว้ว่าหมาใดตัวร้ายขบบาทา อย่าขบตอบต่อหมาอย่าขึ้น ทรชนชาติชั่วทารุณโทษ อย่าโกรธอย่าหน้าบึ้งตอบถ้อยถือความ หรือว่าคิดว่า ไม่เอาพิมเสนไปแลกเกลือ ไม่เอาทองไปแลกกระเบื้อง เสียเวลาเปล่า คือพวกหาเรื่องเนี่ยมันเริ่มคิดก็ผิดแล้วนะ แต่เรายังคิดถูกอยู่ทำไมเราจะคิดเหมือนเขาทำไม ก็ปล่อยเขาคิดไปก็ทำไปหาเรื่องก็เรื่องของเขา เราไปห้ามใครไม่ได้แล้ว คือการปฏิบัติตัวเองเนี่ย คนทุกคนเนี่ยมันก็เป็นไปตามกรรมของตัวเอง เราจะกะเกณฑ์ให้คนทุกคนดีกับเราเป็นมิตรกับเราไม่หาเรื่องเราไม่ก่อกวนเราเนี่ยเป็นไปไม่ได้ โลกมันเป็นอย่างนี้เอง ที่เขาบอกว่าอันองค์อนินทากาเลมิเทน้ำไม่ชอกช้ำเมื่อเอามีดมากรีดหินแม้องค์พระปฏิมาอย่างราคินคนเดินดินหรือจะพ้นคนนินทาเนี่ย คนกล่าวหาคนบ่นเพ้อคนใส่ร้ายคน ก่อกวนเนี่ย หนีไม่ได้หรอกแม้แต่พระเองยังหนีไม่ได้เลย นับภาษาอะไรกับ คนทั่วไป นะแม้แต่คนระดับประธานาธิบดีระดับนายกรัฐมนตรีหรือบางทีแม้ระดับกษัตริย์เนี่ยยังถูกมีคนวิพากษ์วิจารณ์มีคนด่าว่ามีคนกล่าวหาใส่ความ ใส่ร้ายป้ายสีโลกมนุษย์มันเป็นอย่างนั้นเอง เพราะฉะนั้นอย่า ด่าตอบอย่าประหารตอบอย่าประทุษร้ายตอบอย่าโกรธตอบ ทำใจสบาย นะเหมือนก็โยนขี้หมาใส่เราเนี่ยเราไม่รับเขาก็เปื้อนมือเองอ่ะไปยุ่งทำไม ถามว่า ถ้าคนเราไม่มีศาสนาคนเราจะเป็นยังไง ก็จะไม่มีศาสนาศาสนาแปลว่าหลักยึดเหนี่ยวทางใจนะมนุษย์เนี่ยมันจะมีธรรมชาติเรียกมีมโนธรรมสำนึก มีหลักการในการอยู่ร่วมกัน เพราะถ้าหากว่ามนุษย์ไม่มี มโนธรรมภายในใจไม่มีจิตสำนึกที่ดีงามอยู่ภายในใจ ไม่มีหลักศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจเนี่ย มันก็เป็นกาลียุคนะ มันก็ฆ่ากันแบบสัตว์เดรัจฉานนะ เป็นผู้ล่ากับผู้ถูกล่าทุกคนเนี่ยเป็นทั้งผู้ล่าแล้วก็ผู้ถูกล่า มันเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเราลองสังเกตว่าเป็นทั้งผู้ล่าแล้วก็ผู้ถูกล่าทุกตัวนะเป็นทั้งผู้ล่าแล้วก็ผู้ถูกล่า มนุษย์ก็คือสัตว์โลกที่พัฒนาแล้วแต่ก็พัฒนาไปได้ถ้าที่พัฒนาได้ ปัจจุบันสมัยปัจจุบันมนุษย์ก็ยังเป็นผู้ล่าเป็นผู้ถูกล่าอยู่ แต่ไม่ใช่ทุกคนในขณะเดียวกันเราก็พยายามอย่าไปล่าคนอื่น คือถ้าหากว่าเราถูกล่าเนี่ย เราก็ตายเร็วขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเราไปล่าคนอื่นเนี่ยเราตายเร็วขึ้นแล้วเราก็ตกนรกด้วย เราจะทุกข์ทรมานในชาตินี้เราก็ตกนรกในชาติหน้าด้วย เพราะวิธีคิดแบบพุทธเนี่ย คือต้องยึดมั่นในกฎของกรรมกับในกฎของสังสารวัฏ กรรมใดใครก่อคนนั้นก็รับกรรมไป เพราะความคิดแม้ว่าถึงจุดหนึ่งที่เขามาฆ่าเราเนี่ย เราก็ไม่ฆ่าต่อหรอก อยากจะฆ่าก็ฆ่าไป ในบางคนทั่วไปมันคิดไม่ได้แต่ว่าคนระดับที่เคร่งศีลนี่เขาจะคิดได้นะ ต้องฟังกันหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี